วันนี้นะคะนักเรียนเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับ เรื่อง นะคะความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการบริหารจิตและเจริญปัญญานะคะ การบริหารจิตก็คือการฝึกให้จิตมีสมาธินะคะ ส่วนการเจริญปัญญาก็คือการพัฒนาปัญญา ทีนี้เรามาดูนะคะนักเรียนดูความหมายและ ประโยชน์ของสมาธินะคะ สมาธิคืออะไรก็คือแปลว่าก็คือการ ความตั้งมั่นแห่งจิตใช่ไหมคะก็คือมีภาวะที่จิตมีเรื่องที่คิดเป็นหนึ่ง ก็คือว่าคิดแน่วแน่อยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะลูก ซึ่งการฝึกสมาธินะคะนักเรียนสามารถทำได้ทุกขณะนะคะทุก อิริยาบถเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการยืน การเดินการนั่งหรือการนอนนะคะ การยืนสมาธินะคะก็คือการยืนให้ตรง มือขวาทับมือซ้ายนะคะภาวนาคำว่าพุทโธ ส่วนการเดินนะคะจะเรียกว่าการเดินจงกรม นะคะมือขวาทับมือซ้ายแล้วก็ ภาวนาคำว่าพุทโธนะคะเดินอย่างสำรวม โดยกำหนด เขาเรียก รู้ในใจนะคะพุทโธนะคะเดินในอาการที่สำรวมสง่างาม การนอนสมาธินะคะก็คือการนอนตะแคงขวา นะคะมือขวา วางรองศีรษะ ยืดมือซ้ายไปตามลำตัวไม่งอนะคะด้วยอาการที่สำรวม แล้วก็ภาวนาคำว่าพุทโธนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียน นะคะก่อนที่เราจะไป ฝึกนะคะหรือไปทบทวนนะคะ วิธีการฝึกสมาธิเบื้องต้นนะคะเดี๋ยว ก่อนเราจะฝึกทบทวนนะคะเราก็ต้องมาเตรียมการปฏิบัติก่อนนะคะ การเตรียมการปฏิบัติในการที่เราจะ ฝึกสมาธิเนี่ย อันแรกเลยนะคะ เราก็ต้องเลือกสถานที่ ให้เหมาะแก่การฝึกสมาธิใช่ไหมคะ ก็คือต้องเป็นสถานที่ที่ อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ ไม่มีเสียงรบกวนนะคะ ถ้าสมมุติว่าอาจจะเป็นห้องนะคะ เป็นห้องที่เก็บเสียง หรือเป็นห้องที่ฝึกสมาธิโดยเฉพาะก็ยิ่งดีนะคะ 2ก็คือการกำหนดเวลา เราควรเลือกเวลาที่เหมาะสม ไม่ควรเลือกเวลาที่รับประทานอาหารอิ่มใหม่ๆนะคะ มันอาจจะทำให้ ร่างกายของเราอ่อนเพลียได้ อย่างที่นักเรียนเคยได้ยินไหมคะ ที่ว่าเขาบอกว่าหนังตาตึง หนังท้องตึงนะคะ หนังท้องตึง หนังตาก็จะหย่อนนั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือการสมาทานศีลนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อทำให้จิตใจบริสุทธิ์นะคะ สะอาด เป็นอันเป็นพื้นฐานสำหรับการทำสมาธิ การฝึกสมาธินะคะลูก 4ก็คือการ รำลึกถึงคุณของพระพุทธ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์นะคะ 5ก็คือการแผ่เมตตานะคะ เราสามารถส่งความปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยจะสวดเป็นภาษาบาลีหรือคำไทยก็ได้นะคะ 6ก็คือการตัดกังวลนะคะ ตัดทุกอย่างออกให้สิ้นนะคะ ไม่คิดเรื่องงาน ไม่คิดเรื่องเรียน ไม่คิดถึงปัญหา ที่เกิดขึ้นกับตนเองหรือครอบครัวหรือกับคนใกล้ชิดนะคะ อันนี้เป็นการเตรียม นะคะ เพื่อที่เราจะไปฝึกสมาธินะคะ ซึ่งการฝึกสมาธิเบื้องต้นนักเรียนก็อาจจะเคย เรียนนะคะ หรือเคยทำมาแล้ว แต่เรารอบนี้เราจะเป็นการทบทวนกันอีกครั้งนะคะลูก การฝึกสมาธินะคะ หนึ่งเลยเราก็ต้องนั่ง ท่าสมาธินะคะ อันนี้เราจะฝึกแบบนั่งนะคะ นั่ง เอามือขวาทับ ซ้ายนะคะ ขาเท้าขวาทับซ้ายนะคะ ไม่งอหลัง หลับตานะคะ แล้วก็ตั้งสมาธิโดยกำหนดลมหายใจเข้าออกนะคะ ไม่เกร็งนะคะลูกก็แล้วก็สวม เสื้อผ้าที่ไม่รัดรูปนะคะ นั่งสบายนะคะ ต่อมาเราก็ตั้ง เขาเรียกตั้งศูนย์กลางสมาธิไว้ที่ลมหายใจนะคะ สังเกตลม สังเกตว่า เขาเรียกอะไร ให้มีการกำหนดเพียงจุด เดียวนะคะ เช่นบริเวณจมูกหรือโพรงจมูกหรือริมฝีปากนะคะ การหายใจเข้า การหายใจออกนะคะ ให้จดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นนะคะ เมื่อกำหนดหายใจเข้าหายใจออกแล้วนะคะ นักเรียนก็ให้นักเรียน ภาวนาในใจนะคะ พุทนะคะ หายใจเข้าว่าพุท หายใจออกว่าโธนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับนะคะนักเรียนที่สามารถนำนะคะการฝึกสมาธินี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ การฝึกนะคะทำได้ไม่ยากนะคะ ตามความสะดวกของแต่ละบุคคลนะคะ นักเรียนอาจจะทำในช่วงที่อาจจะฝึกที่ในห้องของตัวเองนะคะ เช่นช่วงหัวค่ำก่อนที่จะอ่านหนังสือทำการบ้านหรือว่าก่อนนอนนะคะ จะทำให้นักเรียนมีสมาธิในการอ่านหนังสือมากขึ้น มีความจำที่ดีแล้วก็ทำให้นอนหลับสบายนะคะ ทีนี้เราไปดูเรา รู้ถึงเบื้องต้นนะคะ ในการฝึกสมาธิแล้วเราจะไปดูประโยชน์ว่า ถ้าเราฝึกเราจะได้ประโยชน์ในด้านใดบ้างใช่ไหมคะ เราฝึกสมาธิมันมีประโยชน์กับตัวเราอย่างไร นะคะ ประโยชน์ของสมาธินะคะลูกก็ หนึ่งเลยนะคะทำให้จิตใจเรา สบายคลายเครียดนะคะคลายกังวลนะคะ นอนหลับง่ายนะคะหลับสนิทไม่ฝันร้ายนะคะ แล้วก็ที่สองก็คือการกำจัดโรคภัยไข้เจ็บนะคะสามก็คือทำให้เรามีสติปัญญาที่ดีมีสติสัมปชัญญะนะคะรู้เท่าทัน ปรากฏการณ์ต่างๆนะคะทำให้ยับยั้งชั่งใจได้ดี สี่ก็คือการทำให้ รอบคอบก่อนเขาเรียกอะไร ทำให้เรามีประสิทธิภาพในการทำงานเช่นการเรียนนะคะ หรือทำกิจการงานทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นะคะ ห้าก็คือการทำให้ ระงับความร้ายกาจของตัวเองใช่ไหมคะ ระงับความโกรธระงับความโมโห หกก็คือการบรรเทาความเครียดนะคะ เจ็ดก็คือ มีความสุขนะคะมีความสุขเป็นพิเศษนะคะยิ้มแย้มแจ่มใส แปดก็คือการ ทำให้จิตใจอ่อนโยนนะคะไม่คิดร้ายกับใครไม่คิดร้ายกับผู้อื่นทั้งกายวาจาแล้วก็ใจนะคะ 9ทำให้กลับใจได้นะคะ10นะคะเวลาจะสิ้นลมนะคะเหมือนจะเสียชีวิตหรืออย่างนี้หรือเปล่าเหมือนแบบลมหายใจสุดท้าย จะพบทางที่ดีนะคะเราจะได้ นะคะไปสู่ในภพภูมิที่ดี นะใช่ไหมเอ่ย นะคะเวลาจะสิ้นลมพบทางที่ดี 11ก็คือเจริญวาสนาบารมีนะคะ ทำพอมีสมาธิมีสติก็ นะคะจะเป็นคนสุขุมนะคะก็จะมีคนยำเกรงนะคะ12นะคะสุดท้ายก็คือ การเป็นกุศลนะคะเป็นกุศลแต่ตัวเราแก่ตัวเรานะคะแล้วก็ ส่งผลกับผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ลิ้นเริ่มไปแล้วนะคะ อันนี้ครูก็ฝากนะคะให้นักเรียนนะคะนำไปฝึกนะคะไม่ยากเลยนะคะสำหรับใน EP นี้นะคะ ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าผิดพลาดประการใดคุณครูก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ